ສະບາຍດີ ສະบายดี มื้อนี้เฮากำลังสิปีนภู ภูใหญ่ เป็นภูเพิ่นเฮ็ดโครงการขยายเส้นทาง ขยายเส้นทางเวียงจันทน์ เวียงจันทน์แขวงไชยบุรีหั้นนะ จากเวียงจันทน์มาแขวงไชยบุรี แต่ว่าเฮาสิถ่ายวิดีโออยู่เขตภูใหญ่ เพิ่นกำลังเงินตัดสลบลงมา เพิ่นกำลังตัดสลบลงมาอยู่แถวนี้ เป็นเขตภูใหญ่ เป็นเขตภูน้อยนี้และเป็นภูที่สูงกว่าหมู่ เป็นเป็นภูที่สูงสูงกว่าหมู่เลยนะ ในโครงการเส้นทางเส้นนี้นะ เป็นภูที่สูงกว่าหมู่เลย เดี๋ยวอยู่รอบๆกัน โครงการตัวนี้นี่ จากโคข้ามแม่น้ำคองเมืองปากลาย ไปหาอันบ้านบ้านโนนสวรรค์เมืองสนคาม เพิ่นเพิ่นได้แบ่งเป็นจุละจุอันแบ่งแบ่งแบ่ง แบ่งผู้เฮ็ดทับเมาแต่ละบ้อนแต่ละบ้อนหั่นนะ จากบ้านโนนโนนสวรรค์ไปหาอันเขตนครหลวงเวียงจันทน์นี่ก็เป็นเป็นกลุ่มบริษัทหนึ่งนี่ได้ อยู่เขตนี้เป็นเขตผู้สูงเขตนี้ มูลค่าการก่อสร้างนี่จากโขข้ามแม่น้ำของเมืองปากลายไปหาบ้าน บ้านโนนสวรรค์เมืองสนคามระยะทาง สี่สิบห้า สี่สิบห้าหลักปลายปลายสี่สิบห้าหลักครึ่ง มูลค่าการก่อสร้างนี่แปดร้อย แปดร้อยกว่าล้านแปดร้อยกว่าล้าน แปดร้อยกว่าล้านบาท หุ่นแรกเพิ่นสิตัดอันสลบลงไปนี่ เป็นเหวเลยนะแถวนี้นะ มาเลิกๆนี่ พูนป่าไม้อยู่หลุมพูน อยู่เขตนี้นี่เป็นเป็นวิวเป็นวิวที่งามเลยถ้าว่าเพิ่นสร้างแล้วนี่เพิ่นสิเฮ็ดอัน โอ้งามอยู่แถวนี้นะเฮ็ดบ่อนส้มวิวเฮ็ดอันนั้นแล้วก็งามงามหลายอยู่แถวนี้ หลายคันได้รถแมคโครเพิ่นอันเอามาเฮ็ดหลายคันอยู่พูนแล้วก็ต่อต่อจากขั้นขั้นที่หนึ่งแล้วต่อจากขั้นที่สองไปก็มีอีรถแมคโครอันนี้เป็นผู้ผู้ใหญ่เด้อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ของเมืองชนะคามผู้ใหญ่ของเมืองชนะคามเพิ่นได้ปักหลักแดงๆอันนี้ไว้เพิ่นได้ตัดสลบลงมาโอ้หมักหินเป็นหมักหินแข็งคักได้เป็นหมักหินแข็งแข็งเพิ่นได้ตัดสลบลงมาพูนเลยตัดเธอมันต่ำลงพูนอันนี้มันสูงโพดโอ้หมักหินแข็งคักเอาไปบดเอาไปบดเฮ็ดทางนี้แห้งคักมันหินอันนี้นะโอ้เตอเดี๋ยวเฮาสิบ่ได้ผ้ายางไปเบิ่งอยู่พุ่นแต่ว่าเฮาสิผ้ายางไปกลับขึ้นไปเบิ่งอยู่พุ่นเพิ่นกำลังเฮ็ดเวตอนนี้ก็สิฮอดห้าโมงแล้วตอนนี้ก็สิฮอดห้าโมงแล้วโอ้เป็นเหี่ยวเลิกกะหรี่อยู่เขตนี่ระยะแต่โคข้ามแม่น้ำของบ้านโคกเข้าดอไปหาบ้านโน่นสวรรค์เมืองชนะคามบ่มีหมู่บ้านเด้อระยะทางสี่สิบห้าหลักเขิงนี่สี่สิบห้าหลักป่ายบ่มีหมู่บ้านเลยได้ แต่โคข้าวดอแล้วก็ที่ยาวสี่สิบห้าลักไปเจินเทิงกัน บ้านโนนสวรรค์พู้นแหล้ว มันจึงคอยเห็นหมู่บ้านได้นะนะเขตนี้เป็นเขตผู้สูง ตอนเพิ่นเฮ็ดทางน้อยโอ้ใช้เวลา ชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมงผู้ใดอันระยะทางอันสี่สิบห้าลักนะ ถ้าเบิ่งบัดเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่มันสิใช้เวลาเท่าเลย เป็นผู้สูงสั้นที่สุด ในโครงการขยายเส้นทาง เวียงจันทน์หาแขวงไชยบุรี บางครั้งบางคราวก็เจอรถซ้อเนี่ยนี้ก็ได้แปลงแปลงแน่นบ่อนก่อสร้างเลยเด้ มันรถเพิ่นซอแล้วก็ได้แปลงเลยรถเพ่นะ เป็นเหี่ยวเลิกแถวนี้เหี่ยวเลิกคุณนะ อ๋อ อยู่ปูนแหละบ่อนขาวๆพุ่นแล้วเพิ่นตัวนั้นกับเพิ่นตัดผู้คือกัน บ่อนเฮาเห็นขาวๆพุ่นนะ แต่ว่าผู้น้อยเฮาเห็นในนั้นมันบ่สูงสั้นซ้ำน้อยเฮาเฮาอยู่เดี๋ยวนี้ รถคันนี้กับเพิ่นได้แทเอาขี้ดิน เอาขี้ดินทิ่มลงเหวนี่ อุ๊ย อุ๊ย โอ้ แล่นขึ้นมาอยู่นี่มือกันนี่ แล่นขึ้นมาลงขุมนี่ โอ้หมากหินอันนี้แข็งคักขนาด เพิ่นก็ได้ตัดอยู่นี่ตัวนี้ก็ หลายขั้นนะรถจก รถแมคโครเฮ็ดซอยกัน มักหินเป็นคมนะถ้าว่ารถ เย็บนี่อันตราย สำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ ขอขอบเจอหลายๆ